สวัสดีครับผมพบกันแล้วครับช่องสมบัติชนะชาแนลครับวันนี้พามึงมาเบิ่ง เพิ่นปลูกอ้อยครับเห็นบ่ครับกำลังมา รถปลูกอ้อยครับ กำลังจวดจัดจวดจัดลงมาครับ นะครับ วิถีชีวิตเกษตรกรครับผมวันนี้มาปลูกอ้อยเนาะ มาเบิ่งรถปลูกอ้อยครับ ว่าเป็นยังไงครับ ลงเลยครับ ครับ กำลังลงมาครับ แล่นบุดๆลงมาครับ ปลูกอ้อยปลูกอ้อยวิถีชีวิตเกษตรกรครับผม เนื้อที่ตัวนี้ก็ประมาณ หกไร่กว่า เป็น หกไร่เจ็ดไร่นี่นะครับสูสีว่ามันสิได้มันจะแม่นอีหลีหกไร่หรือเจ็ดไร่ นี่ รถกำลังลงมานะครับ ที่ก็เป็นที่ ลาดลาดเนาะเป็นที่ ลาดต่ำ ที่ลาดที่ต่ำเนี่ย <coughs> ก็สิ เรียนยากเนี่ยจักหน่อย แล่นลงข่อยแล่นลงข่อยเพิ่นว่า แล่นลงข่อยครับบ่รถไถใหญ่นี่ก็โอ้แล่นบ่ได้เด้ เป็นรถไถใหญ่ รถไถใหญ่เลยแล่นได้ดีมันเนาะคันรถไถน้อยนี่โอ้แล่นบ่ค่อยได้เลย นะครับ ผู้ใจก็ยายผู้สอดก็สอดนะครับ ผมได้สามข้องครับ มาแล้วนะครับ มาตรฐาน มาตรฐานบ่ครับ โอ้ย รถคันใหญ่เคียงในแห้งนี่แล่นปวดปวดเลย ทางปวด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 เลย เป็นฟอร์ดครับ ใช้ฟอร์ดนะครับปลูกเนาะ ใส่ฟอร์ดปลูกโอ้ยรถเขาเจ้าคือแห้งดีจังปะ แห้งดีขนาดเลย ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ มาตรฐานดีครับผม เห็นไหมครับ ปลูกอ้อยครับ วิถีชีวิตเกษตรกร จอดจับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ ไปกลับนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ส่ำใดเนาะ ไปครับ บ่กัดว่าซั่น บ่มันง่ายๆเด้อครับปลูกอ้อยก็เลย ปีกายก็ปลูกมันครับแปลงนี้ปีนี้ก็เลยสิ ปลูกอ้อย กายปลูกมันปีนี้ปลูกอ้อย ครับซุมหนึ่งเพิ่นก็กำลังเอาอ้อยขึ้นรถเห็นบ่ นะ ตัดแล้วก็ตัดใส่รถเลยครับนั่นเนาะแปลงนั้น แปลงนั้นตัดใส่รถเลย ทางนี้ก็ปลูกมันขันกันเนาะครับเนาะ เบิ่งอ้อยจะปลูกปีที่แล้วครับเนี่ยโอ้ยหญ้าหลายบ่ได้มาคั่ว อ้อยเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นที่น้ำมัน เพิ่นเอื้อนน้ำหยังกว่า น้ำค่ำน้ำหึม น้ำคึมน้ำห้ำ นี่ บ่มันธรรมดาเลยครับ ก็ถือว่าบ่เฮ็ดง่ายๆที่ปลูกอ้อยก็เลย ปลูกแล้วก็บ่กัดก็มี เพิ่นว่าดอกว่า นี่เอาเบิ่งพื้นที่ที่ปลูกครับเห็นบ่นี่ ปลูกมันก็ลงมาจังซี่นะครับ เป็นร่องเป็นร่องร่องนี่คือร่องปลูกอ้อยครับ นี่ร่องนี่คือร่องอ้อยนี่นี่ ร่องเนาะร่องคือร่องปลูกอ้อยร่องนี่คือรถไถเนาะนี่ หนึ่งสองสามเพิ่งได้สี่ร่องครับ เพิ่งได้สี่ร่อง เพิ่งได้สี่ร่องอ้อยก็สิแท่งขึ้นมาเนี่ยครับนี่ขาวๆนี่ อ้อยก็สิแท่งขึ้นมาน้ำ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 ส้นนี่แหละ อ้อยก็สิแท่งน้ำมาส้นนี่แหละครับ นี่ ก็ถือว่าบ่เป็นธรรมดาครับไม่ธรรมดาสำหรับชีวิตเกษตรกรเนาะ สำหรับชีวิตเกษตรกร ก็ถือว่าบ่ธรรมดา ก็ สู้ๆคือเก่าแล้วครับ สู้ๆคือเก่า สู้เหมือนเดิม นายจอดเอาไว้ขึ้นครับจอดเอาไว้ขึ้น แล้วผมก็จะบอกเพิ่นเอาอ้อยตัวนี้ขึ้นน้ำที่ผมมาตัดไว้เนาะ ตัดไว้ บ่ไล่มัดดอก จากนี้ไปนี่ เอาขึ้นปลูกน้ำ เพราะว่าเสียดายจงไว้กะ เสียดาย ว่าอันละ นี่ นี่อ้อยแปลงนี้ครับแปลงที่ตัดไว้ ตัดไว้จะปลูก เบิ่งเนี่ย หกอือคือ กะมาลุ้นกันว่า มันสิขึ้นบ่ จะมัน มัด ก็จะเอาขึ้นปลูกน้ำนะครับ การปลูกอ้อยใส่ปุ๋ยน้ำนะครับเด้อใส่ปุ๋ยน้ำ ใส่ปุ๋ยน้ำครับ นี่แหละ พื้นที่ก็หกไร่กว่าไปหาเจ็ดไร่นี่แหละครับ หกไปหาเจ็ดไร่นี่แหละ เริ่มปลูกครับแต่ว่าเพิ่นว่ากับดินเปียกๆสิมันก็บ่ค่อยจะเกิดปานใดอ้อยเน่าว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ คันดินดีดินแห้งอ้อยก็เกิดดี ดินนวลอ้อยก็เกิดดีดิน บ่แห้งอ้อยก็เกิดบ่ดีว่าซั่น เพิ่นว่าดอกผมก็บ่รู้คือกัน ว่ามันเป็นจังไดมาจังไดเนาะ วิธีการคันดินต้องดินแห้งกว่านี้จักหน่อยเพิ่นว่านี่มันดินมันยังเปียกๆอยู่ ต้องดินแห้งนวลๆเลยว่าซั่น กะเฮาก็บ่ได้ซีเรียสดอกครับเกิดบ่เกิดกะทั้งตอนนี้เป็นที่บ่งามที่ลุ่ม ก็คิดว่ามันก็สิได้การอยู่ดอก วิถีชีวิตเกษตรกรครับผมเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ นี่แหละ ก็เอาบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาปลูกอ้อยปลูกมัน นี่แหละเกษตรกรเนาะครับเนาะสิไปสิว่าจังไดก็ เราเป็นเกษตรกรเราก็ต้อง ใช้ชีวิตเกษตรกรนี่แหละให้มันเป็นประโยชน์ ถ่ายทำถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ ผู้อยู่ในบ้านในเมืองเพิ่นก็อาจจะบ่เห็นธรรมชาติจังซี่เนาะ ก็เอาธรรมชาติมาให้เบิ่งครับ ธรรมชาติสร้างคน สร้างสรรค์นะครับเนาะนี่แหละเอิ้นธรรมชาติสร้างสรรค์เอาธรรมชาติมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม สู้ๆกันไปครับผม สู้ๆครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับผม นี่นะครับอย่าลืม กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเดี๋ยวพี่ชิรดีปลูกอ้อยปลูกมันมานำเสนอ อีกต่อไปครับสวัสดีครับ